เคยเห็นคนเขาไปเที่ยวตลาดอะไรสักอย่างไม่รู้ตลาดอะไรนะ
เอาตลาดอะไรนะ ตลาดสามแฉกหนึ่งสองสาม
ตลาด
สามสาม
เออ
สามแชะ
แล้วถ้าเกิดว่านึกถึงสุพรรณบุรีเนี่ยจะคิดถึงของดีของสุพรรณบุรี
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรนะที่เขาเรียก สาสาลี่ใช่ปะ
อ๋อ
สาลี่
สาลี่ที่เหมือนแอปเปิ้ลใช่ไหม เออไม่ใช่
อันนั้นพี่ว่าเป็นผลไม้แล้วแหละ
อ้าว
เออ
เฮ้ยตรงกลางสาลีที่มันเป็นเป็นชุดของผู้หญิงอินเดียหรือเปล่า
นั่นมันสาลี่
เฮ้ยสาลี่
สาลี่ใช่ไหม
แก้ทีก็เล่นต่อนะ
โอเค
หรือว่าสีขาวๆกลมๆโอ้โห
ไม่ใช่ อันนั้นมัน
อันนี้มันซีรีส์
อ้าว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรามาเป็นจริงเป็นจังนะ ก็คือของที่ดังที่นี่คือสาลี่ ขนมสาลี่อร่อยมากอ๋อ
อ๋อ
ใช่
อ๋อ
อ่ะแล้วเนี่ยเรามาทำอะไรกันรู้หรือยัง
วันนี้เหรอ
อืม
เออดูดูคนดูแบบเยอะแยะมากมาย
ใช่เลย
โอ้โห
เอาบัตรบัตรบัตรขบวนมาไหนจ๊ะ
ข้างบนก็เยอะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มองตามดูสิ
บัตรบัตรฟรีอยู่ตรงไหนจ๊ะ
อ่ะ มีบัตรนี้ด้วยมีด้วยจะบอกว่า ผู้ชายก็มาหา
อ๋อ
ผู้หญิงก็มา
อ๋อ
ขนาดเรายังหมาเลย
โอเค
ไม่ใช่
พอละพอละเดี๋ยวเรามาพูดภาษาปกติของเราดีกว่า
เออไปแล้ว
อ่าโอเค
ดีมากรอมานานแล้ว
เพราะว่า เจ้าของภาษาเขาจะว่าเอา
ใช่ หวังว่าทุกคนคงไม่โกรธกันนะคะ
โอเคครับ สวัสดีครับพวกเราเดอะสตาร์เจ็ดครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ พวกเรามาเพื่อจะร้องเพลงให้ทุกๆคนฟังแน่นอนแต่ว่าขอเช็คก่อนมาพี่แอมพี่กวางมา
ใช่
มาลงมา
มาดูดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้
เอา
ขอเสียงหน่อย ฝั่งนู้นบ้างฝั่งนู้นฝั่งนู้น ฝั่งนู้น ขอเสียงหน่อย โอ้โห ชั้นบนชั้นบนหนึ่งสองสาม โอ้โห
เสียงแจม
เสียงดีมากเลย
ตรงกลางตรงกลางอ่ะขอเสียงตรงกลางหน่อยค่ะ
ตรงกลางครับ ฝั่งนี้ด้วยทุกคน
ดีใจมากเลยวันนี้วันนี้คือครั้งแรกที่พวกเราได้มาเล่นคอนเสิร์ตที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ครับผมแล้วก็คอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับ เรามาช่วยการกุศลด้วยเพราะว่าเงินรายได้ทั้งหมดเราจะนำนำไปช่วยเหลือกับวัดพระบาทน้ำพุครับผม
ไปช่วยวัด ค่ะใช่แล้ว
ใช่ รู้ไหมว่าทุกคนเนี่ยมามาซื้อคอนเสิร์ตเนี่ยซื้อซื้อคอนเสิร์ตซื้อบัตรคอนเสิร์ต
ใช่ คือจะบอกว่าทุกบาททุกสตางค์เนี่ย รู้สึกว่าช่วงนี้นะครับ พวกเราเนี่ยจะเป็นการกุศลกันซะส่วนเยอะนะครับ เพราะว่าเราก็ต้องเราก็ต้องทำบุญร่วมชาติกันอย่างนี้แหละนะฮะถ้าคนรักกันใช่ไหม โอเค
รักกันจริงหรือเปล่า
ครับ เพราะฉะนั้นแล้วครับ วันนี้เรามาเล่นคอนเสิร์ตแต่ว่า
ครับ
อีกสี่คนไปไหนอะ
ทำไมเหลือสี่คนนะครับ
เฮ้ย เดี๋ยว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 
ไปทำอะไรกันตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นอะไรอ่ะ
เออจะร้องเพลงอะค่ะ
อยากร้องเพลงครับ
พูดพูดกันเสร็จหรือยังคะ
อยากไหมอยากไหม ไม่เอาอ่ะเดี๋ยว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 
พี่เราอยากร้องเพลงครับ
คุยยังไม่เสร็จเลยเดี๋ยวคุยกันก่อนเนาะ
จะคุย
เรานั่งคุยกันตรงนี้เนี่ยมา โอเค
พูดเสร็จยังพูดเสร็จยังเฮ้ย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 พูดเสร็จยังเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
เราพ้น
จะร้องเพลงเฮ้ยจะร้องเพลง
อย่าทำแบบ
โอเคโอเค
พูดเยอะไป
เขาอยากร้อง
ดีกว่า
ให้เขาร้องได้ไหม โอเคอ่ะ
พร้อมที่จะพบกับพวกเราหรือยังครับ
ลุกก่อนได้ไหม ไปกันเลย